สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับคนที่เป็นสมาชิก สามารถดูก่อนได้ 7 ตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัคร หรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5 เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ พวกเขากลับไปที่เมืองวิญญาณสวรรค์อย่างเงียบๆ หนานกงหวันถูกผู้อาวุโสซ่งผลักออกไปแล้ว และพวกเขาก็พาเขากลับไปที่ลานบ้าน คนที่เหลือยังไม่ได้นอน พวกเขากำลังรอหัวอยู่เห้าและผู้อาวุโสซ่งกลับมา อะไรนะ ผู้อาวุโสซ่ง นี่ใคร หนานทิวทิวรออยู่ที่ลานบ้าน เมื่อเธอเห็นหัวอยู่เห้าและผู้อาวุโสซ่งกลับมาพร้อมกับหนานกงหวัน เธอก็รีบไปรับพวกเขาทันที ผู้อาวุโสซ่งยิ้มและตอบว่า เราจับวิญญาจารย์ชั่วร้ายได้แล้ว ข้าแน่ใจว่าเราจะได้อะไรถ้าเราถามเขา คนที่เหลือทั้งหมดเดินออกมาจากห้องของพวกเขาหยานเซาเซอร์ได้มาพร้อมกับพวกเขา เมื่อเห็นหนานกงหวานเขาก็เผยให้เห็นใบหน้าที่หม่นหมอง หนานกงหวานดูน่าสงสารมากในตอนนี้ไหล่ของเขาเปื้อนเลือดแล้ว ผู้อาวุโสซ่งทำให้ทางเดินในอ้อมแขนของเขาพิการ และผนึกพลังวิญญาณของเขาไว้ตอนนี้ เขาพิการอย่างสมบูรณ์ ผู้อาวุโสซ่งทำไมคนนี้ถึงคุ้นเคยกับข้าจัง หยานเซาเซอร์ถามอย่างสงสัย ผู้อาวุโสซ่งตอบว่าเจ้าพูดถูก เขารู้จักเจ้า เขาคือหนานกงหวานตะขาบสวรรค์ หยานเซาเซอร์เบิกตากว้างทันที นั่นคือพรหมยุทธ์ตะขาบสวรรค์หนานกงหวาน ไม่แปลกใจเลยที่เขาดูคุ้นเคย เมื่อข้าออกไปสำรวจหลังจากเรียนจบ ข้าเคยปะทะกับเขา วิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขานั้นยากมาก โดยเฉพาะกับพิษที่อยู่ในนั้น ข้าอยากจะฆ่าเขา แต่พิษของเขาแรงเกินไป ในที่สุดเขาก็หนีออกมาได้ ข้าไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะสยบในมือของท่านในวันนี้ ผู้อาวุโสซ่งส่ายหัวและพูดว่า เขาไม่ได้สยบอยู่ในมือของข้าคนเดียวอย่างแน่นอน อยู่เฮาได้ข้าร่วมมือกันเพื่อจับเขา พูดตามตรง ข้าเริ่มชอบความคิดที่จะอยู่เคียงข้างหัวอยู่เฮา เมื่อมีเขาอยู่ใกล้ๆ ข้ารู้สึกว่าพลังของข้าเพิ่มขึ้น หยานเซาเซอร์ไม่ได้คาดหวังว่าผู้อาวุโสซ่งจะคิดอย่างสูงเกี่ยวกับหัวอยู่เฮา เขาหัวเราะและพูดว่า ผู้อาวุโสซ่งอย่าทำให้น้องเล็กของข้าเสียเปรียบอย่างนั้น ผู้อาวุโสซ่งสะอื้นและพูดว่าข้าหมายถึงสิ่งที่ข้าพูดว่าพลังวิญญาณของหัวอยู่เฮา ไม่ได้ด้อยกว่าราชธินานามพรหมยุทธ์ประเภทจิตวิญญาณใดๆนอกจากการฝึกฝนของเขาจะอ่อนแอเล็กน้อยแล้วความสามารถในการควบคุมและเสริมของเขาก็ไม่ด้อยไปกว่าราชธินานามพรหมยุทธ์อย่างแน่นอน สำหรับการต่อสู้ในระดับของเรามันจะช่วยได้มากถ้าเขาอยู่ใกล้ๆหัวอยู่เฮารู้สึกเขินอายเล็กน้อยในขณะที่เขาพูดว่าผู้อาวุโสซ่งท่านยกย่องข้ามากเกินไป ผู้อาวุโสซ่งยิ้มโดยไม่พูดอะไรหยานเซาเซอร์หัวเราะพูดขึ้นว่าน้องเล็กอย่าถ่อมตัวนักบอกเราหน่อยว่าเจ้าเผชิญหน้ากับพรหมยุทธ์ตะขาบแห่งสวรรค์อย่างไร และอธิบายกระบวนการต่อสู้ทั้งหมด หัวอยู่เฮามองไปที่ผู้อาวุโสซ่ง หลังจากที่ผู้อาวุโสซ่งอนุญาตเขาอธิบายว่าเขาได้พบและต่อสู้กับวิญญาจารย์ชั่วร้ายทั้งสองอย่างละเอียดได้อย่างไร หลังจากได้ยินว่าเขาได้ฆ่าราชธินานามพรหมยุทธ์ชั่วร้ายอีกหนึ่งคนแล้วหยานเซาเซอร์ก็ไม่สามารถหัวเราะได้อีกต่อไป เนื่องจากพวกเขายังไม่แข็งแกร่งขนาดนั้นพวกจากสำนักถางจึงไม่มีส่วนร่วมในการต่อสู้กับราชธินานามพรหมยุทธ์แต่ทว่าหยานเซาเซอร์ตระหนักดีถึงความสามารถของราชธินานามพรหมยุทธ์ชั่วร้าย เขารู้ว่าพวกมันน่าหงุดหงิดแค่ไหนที่ต้องรับมือกับพวกมันเขาสงสัยว่าเขาจะสามารถจัดการกับสองวิญญาจารย์ชั่วร้ายในเวลาอันสั้นนี้ได้หรือไม่ถึงแม้ว่าเขาจะร่วมมือกับผู้อาวุโสซ่งก็ตามจากคำอธิบายของหัวอยู่เฮา ดูเหมือนว่าวิญญาจารย์ชั่วร้ายสองคนถูกจัดการก่อนที่พวกเขาจะปล่อยพลังเต็มที่ ดวงเนตรวิญญาณของหัวอยู่เฮานั้นลึกลับมากไม่น่าแปลกใจที่ผู้อาวุโสซ่งรู้สึกเกรงขามเขามากไม่น่าแปลกใจที่เขาเป็นผู้นำของคนรุ่นใหม่ไม่น่าแปลกใจที่อาจารย์กล่าวว่าสถาบันการศึกษาจะมีเสาหลักเมื่อหัวอยู่เฮาโตขึ้นชื่อเสียงของสถาบันการศึกษาในฐานะสถาบันการศึกษาชั้นนำของทวีปถูกกำหนดให้ดำเนินต่อไป อยู่เฮาหยานเซาเซอร์หันมาจริงจังและมองไปที่หัวอยู่เฮา มีอะไรผู้อำนวยการหยานหัวอยู่เฮาไม่เข้าใจว่าทำไมหยานเซาเซอร์ถึงกลายเป็นจริงจังในทันใด หยานเซาเซอร์กล่าวว่าหลังจากการดำเนินการนี้สิ้นสุดลงอย่าออกไปไหนบ่อยอีกต่อไป อยู่ในสำนักถังหรือศาลาเทพสมุทรเพื่อฝึกฝนดีที่สุดคือถ้าเจ้ารอจนกว่าการฝึกฝนของเจ้าถึงระดับของราชธินานามพรหมยุทธ์ก่อนที่เจ้าจะออกไปอีกครั้งหัวอยู่เฮาไม่คิดว่าหยานเซาเซอร์จะพูดแบบนี้เขาเผยรอยยิ้มขมบนใบหน้าของเขาสำนักถังมีอาจารย์ซวนที่ไม่ยอมให้เขาออกจากสำนักถังตอนนี้มีผู้อำนวยการหยานด้วย ผู้อาวุโสซ่งพยักหน้าเห็นด้วยและกล่าวว่าเซาเซอร์พูดถูกต้องหลังจากที่เรากลับไปในครั้งนี้ข้าจะคุยกับผู้อาวุโสซวนอย่าออกจากเมืองซือไหลเคอร์อย่างง่ายดายในอนาคต ผู้อาวุโสซ่งผู้อำนวยการหยานทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะเซียวเซียวถามด้วยความงุนงงหยานเซาเซอร์ยิ้มและตอบว่าสถาบันการศึกษาไม่สามารถจะสูญเสียเขาได้อยู่เฮามีความสำคัญต่ออนาคตของสถาบันการศึกษามากเกินไป แม้ว่าเครื่องมือวิญญาณจะกลายเป็นกระแสในช่วงหลัง แต่ความสามารถส่วนบุคคลยังคงมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดในระดับสูงสุด ในอนาคตสถาบันการศึกษาต้องการคนที่เข้มแข็งมากอยู่เฮากำลังก่อตัวขึ้น เพื่อเป็นคนนี้ เขาเป็นเหมือนอาจารย์ของข้าในตอนนั้นหัวอยู่เฮายังเหนือกว่าอาจารย์ นี่คือเหตุผลที่เราไม่สามารถปล่อยให้เขาเสี่ยงได้ ผู้อาวุโสซ่งพยักหน้า เธอเห็นด้วยกับมุมมองของหยานเซาเซอร์อย่างสมบูรณ์ หัวอยู่เฮาหัวเราะอย่างขมขื่นและกล่าวว่า ราชทินนามพรหมยุทธ์อาจต้องใช้เวลาสักระยะ แต่ทว่า ไม่มีแต่ ผู้อาวุโสซ่งกล่าว ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการพัฒนาที่ประสบความสำเร็จของเจ้า สิ่งที่เจ้าต้องการทำภายนอกเมืองซือไหลเคอร์สถาบันการศึกษาสามารถช่วยเจ้าได้ แต่ทว่าเจ้าต้องอยู่ในเมืองซือไหลเคอร์เปยเปยเจ้าต้องรับผิดชอบในการเฝ้าดูเขา หลังจากที่เรากลับไป ถ้าเขาย่องออกไปข้าจะถามเจ้า ตกลง เปยเปยเผยรอยยิ้มบนใบหน้าของเขา เขาแอบคิดกับตัวเองว่า ดูเหมือนว่าข้าจะไม่ต้องกังวลเรื่องความปลอดภัยของน้องเล็กอีกสักพักแล้ว หัวอยู่เฮาไอและพูดว่า ผู้อาวุโสซ่งผู้อำนวยการหยาน เราควรสอบปากคำหนานกงหวานก่อน มาดูกันว่าเราจะหาได้ว่าอาจารย์เซียวหยาอยู่ที่ไหน ผู้อาวุโสซ่งพยักหน้าและกล่าวว่าข้าเกรงว่ายาก วิญญาจารย์ชั่วร้ายนั้นบิดเบี้ยวมาก พวกเขาไม่กลัวตายนอกจากนี้ เราไม่สามารถบังคับให้พวกเขาพูดอะไรได้ เจ้ามีความคิดอย่างไร หัวอยู่เฮากล่าวว่าข้าสามารถใช้พลังทางจิตวิญญาณของข้าเพื่อรบกวนความคิดของเขาและถามเขาจากที่นั่น บังคับให้เขาพูดความจริงแต่ทว่าพลังวิญญาณของข้าต้องมากกว่าเขา ก่อนที่ข้าจะทำอย่างนั้นได้ และเขาก็เป็นราชทินนามพรหมยุทธ์แม้ว่าพลังวิญญาณของเขาจะถูกปิดผนึก พลังวิญญาณของเขาก็ยังแข็งแกร่งมาก กลัวจะลำบาก ดวงตาของหยานเซาเซอร์ส่องประกายด้วยแสงเย็น นั่นเป็นเรื่องง่าย ข้าจะทำให้เขาอ่อนแอให้เพียงพอ จิตใจของบุคคลนั้นเชื่อมโยงกับร่างกายของเขาอย่างมาก เมื่อมีคนอ่อนแอเกินระดับหนึ่ง จิตใจของเขาก็จะอ่อนแอและเปราะบางเช่นกัน เจ้าสามารถใช้โอกาสนั้นเพื่อตั้งคำถามกับเขา หมออยู่เฮาพยักหน้าและพูดว่า ถ้าเป็นกรณีนี้ข้าจะทำให้มันพูด ทุกคนสามารถกลับไปพักผ่อนได้เซาเซอร์อยู่เฮาตามข้ามา ผู้อาวุโสซ่งคว้าหนานกงหวานด้วยมือข้างหนึ่งแล้วเดินออกไปที่ห้องที่ไม่มีใครอยู่ เปยเปยกล่าวว่าผู้อาวุโสซ่งข้าขอไปด้วย เขากังวลมากเกี่ยวกับที่อยู่ของถังหยา ผู้อาวุโสซ่งพยักหน้าและพูดว่าเอาละเจ้าไปด้วยได้ ทั้งสี่คนพาหนานกงหวานเข้ามาในห้อง ผู้อาวุโสซ่งส่งหนานกงหวานไปให้หยานเซาเซอร์และกล่าวว่าเซาเซอร์ เจ้ารับช่วงต่อไปได้ หยานเซาเซอร์พยักหน้าและกล่าวว่าให้ข้าดูสภาพของเขาก่อนเพื่อตรวจสอบว่าเขามีข้อจำกัดใดๆกับเขาหรือไม่ แสงสีขาวอ่อนโยนส่องมาจากมือของหยานเซาเซอร์ เขาใช้ฝ่ามือตบร่างกายของหนานกงหวันอย่างรวดเร็ว เมื่อเขาเริ่มตบหนานกงหวันเริ่มสั่นในตอนแรกการสั่นนั้นอ่อนโยนมาก แต่ทว่าขณะที่หยานเซาเซอร์ตบเขาแรงขึ้น ร่างกายของหนานกงหวันก็เริ่มสั่นคลอนมากขึ้นเรื่อยๆ สำหรับราชทินนามพรหมยุทธ์พลังของแกนวิญญาณของเขาคือแกนของความแข็งแกร่งของเขา ผู้อาวุโสซ่งกำลังใช้พลังวิญญาณของเธอเพื่อผนึกแกนวิญญาณของหนานกงหวันเพื่อให้มันหมุนด้วยความเร็วที่ช้าลงจากที่นั่นจะไม่สามารถให้พลังวิญญาณเพียงพอแก่เขาได้หยานเซาเซอร์ตรวจสอบได้เพียง15นาทีก่อนที่เขาจะหยุดเขาพยักหน้าให้ผู้อาวุโสซ่งและพูดว่ามันควรจะดีแม้แต่บทภาพวิญญาณบริสุทธิ์ก็ยังพบว่าเป็นการยากที่จะวางข้อจำกัดใดๆไว้กับเขาเนื่องจากการฝึกฝนของเขา ผู้อาวุโสซ่งพยักหน้าและกล่าวว่างั้นเรามาเริ่มกันเลยคิดจะทำอะไร ดวงตาของหยานเซาเซอร์ส่องประกายอย่างเย็นชาข้าจะทำลายแกนวิญญาณของเขาก่อนและปล่อยให้พลังวิญญาณของเขาสลายไป ด้วยวิธีนี้เขาจะไม่ทำร้ายใครได้อีกต่อไป ยิ่งไปกว่านั้นหากปราศจากพลังวิญญาณที่สนับสนุนเขาร่างกายของเขาก็จะอ่อนแอมากแม้กระทั่งด้วยพลังจิตวิญญาณอันยิ่งใหญ่ของเขา ผู้อาวุโสซ่งพยักหน้าและกล่าวว่าตกลงเราจะทำอย่างนั้นเจ้าสามารถทำมันได้ข้าจะปกป้องเจ้าเองอยู่เฮ้าเตรียมตัวไว้หลังจากที่เราทำลายพลังวิญญาณของเขาแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะกระตุ้นปฏิกิริยาแบบไหนเราต้องป้องกันไม่ให้มันเข้าสู่การคลั่ง ตกลงหัวอยู่เฮ้าเดินไปข้างหนึ่งแล้วนั่งสมาธิบนเก้าอี้เขาพักชั่วคราวเพื่อฟื้นฟูพลังงานของเขาหยานเซาเซอร์ยืนอยู่หน้าเตียงที่พวกเขาวางหนานกงหวานออกมามือของเขาทำท่าเป็นวงแหวนอยู่ข้างหน้าร่างกายของเขาพลังสีขาวอ่อนโยนพุ่งออกมาและค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีทองสลัว ขึ้นพลังวิญญาณที่ปล่อยออกมาก็เริ่มเต้นราวกับเปลวเพลิงพลังวิญญาณค่อยๆก่อตัวเป็นวังวนที่ลอยอยู่เหนือหนานกงหวาน มันไม่ง่ายเลยที่จะพยายามทำให้แกนวิญญาณของราชทินานามพรหมยุทธ์พังเสียหายเหมือนกับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อหัวอยู่เฮาทำการทดสอบการระเบิดครั้งใหญ่อาจเกิดขึ้นได้หากแกนวิญญาณได้รับผลกระทบหากแกนวิญญาณของราชทินานามพรหมยุทธ์ระเบิดมันอาจเป็นอันตรายได้มาก หากราชทินานามพรหมยุทธ์เสียชีวิตเช่นเดียวกับพรหมยุทธ์หน้ากากสิ่งต่างๆก็ยังดีนี่เป็นเพราะแกนวิญญาณของราชทินานามพรหมยุทธ์ที่ตายแล้วจะหดตัวและหายไปอย่างช้าๆในขณะที่เขาค่อยๆสูญเสียพลังงานชีวิตของเขาแม้ว่าการระเบิดจะเกิดขึ้นมันจะเกิดขึ้นในอีกมิติหนึ่งย่อมไม่กระทบต่อโลกนี้แต่ทว่าการทำให้แกนวิญญาณของวิญญาจารย์พังเสียหายก่อนที่เขาจะตายนั้นลำบากกว่ามากแกนวิญญาณของวิญญาจารย์ขึ้นอยู่กับพลังงานชีวิตของวิญญาจารย์ในการทำให้แกนวิญญาณของเขาพังเสียหาย พลังวิญญาณในแกนวิญญาณของเขาจะต้องถูกนำออกไป และแกนวิญญาณจะต้องถูกทำลายเช่นเดียวกับที่เป็นจุดอ่อนที่สุด เปลวเพลิงสีขาวที่โคจรอยู่เหนือหนานกงหวันก็หมุนเร็วขึ้นไปอีกวังวนสีขาวปรากฏขึ้นอย่างละเอียดต่อหน้าท้องของหยานเซาเซอร์นั่นคือที่ซึ่งแกนวิญญาณของเขาตั้งอยู่หยานเซาเซอร์เป็นอัครพรหมยุทธ์ในฐานะที่เป็นลูกศิษย์สืบทอดของผู้อาวุโสมู่และเป็นผู้อำนวยการคณะวิญญาณยุทธการต่อสู้ของโรงเรียนซือไรเคอร์เขาแข็งแกร่งมาก นกฟีนิกซ์สีทองของเขาเป็นวิญญาณยุทธการต่อสู้อันดับต้นๆของเขาและเขาเป็นอัครพรหมยุทธ์มาตลอดหลายปีที่ผ่านมา พลังวิญญาณของเขาค่อยๆพัฒนาขึ้นตอนนี้เขาอยู่ในอัครพรหมยุทธ์อันดับ 96 เมื่อเทียบกับผู้อาวุโสซ่งเขาด้อยกว่าเพียงหนึ่งระดับเท่านั้นแม้ว่าความแตกต่างในระดับเดียวนี้จะมากแต่หยานเซาเซอร์อาจไม่อ่อนแอกว่าผู้อาวุโสซ่งมากนักถ้าเขาต่อสู้กับเธอด้วยความแข็งแกร่งเต็มที่พิจารณาว่าวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขาแข็งแกร่งกว่ามากตอนนี้รัศมีของแกนวิญญาณของเขาถูกปลดปล่อยออกมา หัวอยู่เฮาที่กำลังทำสมาธิอยู่มีความรู้สึกบางอย่างเขาไม่จำเป็นต้องลืมตาและเขาสัมผัสได้เพียงความเงียบว่าพลังวิญญาณจากร่างกายของหยานเซาเซอร์นั้นแข็งแกร่งเพียงใดเขาแอบประทับใจ พลังวิญญาณของหยานเซาเซอร์ก็ไหลเวียนอยู่ในสภาวะวังวนรอบแกนวิญญาณของเขาแต่ถ้าว่าการไหลเวียนของพลังวิญญาณของเขานั้นช้ากว่ามากเมื่อเทียบกับหัวอยู่เฮานั่นเป็นเพราะพลังวิญญาณของเขานั้นเป็นของเหลวมันไหลอย่างสมบูรณ์หากแกนวิญญาณของหัวอยู่เฮาเป็นเหมือนพายุทอร์นาโดในท้องฟ้าแกนวิญญาณของหยานเซาเซอร์ก็เหมือนกับวังวนขนาดใหญ่ที่สามารถกลืนกินทุกอย่างในมหาสมุทรพลังวิญญาณที่บรรจุอยู่นั้นยิ่งใหญ่กว่ามาก นี่คือพลังของราชทินานามพรหมยุทธ์ที่แท้จริงขณะที่หัวอยู่เฮาแอบกลัวเขาก็กำลังไตร่ตรองถึงตัวเองเมื่อความสามารถของเขาเพิ่มขึ้นความมั่นใจของตัวเขาเองก็เพิ่มขึ้นเช่นกันเขายังมั่นใจในการต่อสู้กับราชทินานามพรหมยุทธ์บางคนแต่ทว่ารัศมีที่หยานเซาเซอร์เปล่งออกมาในตอนนี้ ทำให้เขาตระหนักดีว่าเขาด้อยกว่าแค่ไหน ไม่ว่าในกรณีใดแม้ว่าดูเหมือนว่าเขาจะควบคุมการต่อสู้ได้ก่อนหน้านี้แต่นั่นเป็นเพราะผู้อาวุโสซ่งอยู่ใกล้ๆถ้าไม่ใช่เพราะเธอเขาจะต้องตายจากราชทินานามพรหมยุทธ์ที่ชั่วร้ายแม้ว่าจะเป็นเพียงการดวลถ้าราชทินานามพรหมยุทธ์ชั่วร้ายสองคนนั้นได้ปลดปล่อยพลังเต็มที่ตั้งแต่เริ่มต้นเขาจะไม่สามารถใช้ประโยชน์จากการต่อสู้หรือจัดการกับการต่อสู้ในระดับนั้นได้ ผู้อาวุโสซ่งและผู้อำนวยการหยานต่างก็พูดถูกต้องเขาต้องแข็งแกร่งขึ้นหลังจากที่เขากลับไปในครั้งนี้เขาต้องทำงานหนักขึ้นในการฝึกฝนในขณะที่เขาจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องมือวิญญาณจากอาจารย์ซวนอย่างน้อยเขาต้องดูดซับน้ำทิพย์น้ำแข็งลึกลับในร่างกายของเขาก่อน ขณะที่หัวยูเฮากำลังคิดเกี่ยวกับเรื่องนั้นทั้งหมดหยานเซาเซอร์ก็เริ่มวางน้ำวนสีขาวเหนือหนานกงหวันค่อยๆลงมาส่วนที่แหลมคมของมันตกลงบนจุดตันเถียนของหนานกงหวานโดยตรง เมื่อสัมผัสร่างกายของหนานกงหวันหนานกงหวันก็สั่นสะท้านและฟื้นคืนสติเมื่อเขาเห็นเปลวไฟบนร่างกายของเขาขณะที่เขาตื่นขึ้นเขาก็ประหลาดใจ เขารู้สึกชัดเจนว่าพลังวิญญาณของเขากำลังไหลออกมาจากจุดตันเถียนของเขาอย่างรวดเร็วมันค่อยๆหายไป และเมื่อมันสลายไปมันก็เข้าสู่อีกมิติหนึ่งพวกเขากำลังพยายามที่จะทำลายพลังวิญญาณของข้าหรือไม่ หนานกงหวันตกใจมากในขณะที่เขาพูดว่าไม่ไม่เจ้าทำแบบนี้ไม่ได้ เจ้าทำร้ายคนมามากมายหยานเซาเซอร์พูดอย่างเย็นชาเราก็แค่ดำเนินการตามความยุติธรรมเรามีความเมตตามากแล้วที่ไม่ฆ่าเจ้าเป็นการดีที่จะกำจัดความสามารถของเจ้าในฐานะวิญญาจารย์ชั่วร้าย ไม่ไม่ข้าขอร้องปล่อยให้ข้ามีพลังวิญญาณข้าจะทำให้เจ้าทุกอย่างที่เจ้าต้องการ สำหรับราชทินานามพรหมยุทธ์การสูญเสียพลังวิญญาณของเขาน่ากลัวเกินไป เขาเคยชินกับความแข็งแกร่งมากเกินไป ช่วงเวลาที่เขาสูญเสียมันทั้งหมดจะทรมานมากกว่าความตาย หยานเซาเซอร์เปลี่ยนใจและถามว่าอะไรนะเจ้าจะให้ข้าทำทุกอย่างที่ข้าต้องการหรือไม่ หนานกงหวานขยับไม่ได้และพูดได้เพียงว่าใช่ใช่ ข้าจะทำทุกอย่างที่เจ้าต้องการถ้าเจ้าต้องการให้ข้าทำอะไรข้าสามารถเป็นสายลับในโบสถ์พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้เจ้าสามารถใส่ข้อจำกัดในร่างกายของข้าตราบใดที่เจ้าปล่อยให้ข้ารักษาพลังวิญญาณของข้าไว้ข้ายินดีที่จะทำทุกอย่าง ผู้อาวุโสซ่งขมวดคิ้วและมองไปที่หยานเซาเซอร์ในอีกด้านหนึ่งหัวอยู่เฮาก็ค่อยๆลืมตาขึ้นพวกเขาไม่ได้คาดหวังว่าหนานกงหวานจะไร้กระดูกสันหลังขนาดนี้เอาละข้าขอถามคำถามเจ้าสัก 2-3 ข้อก่อนหยานเซาเซอร์กล่าวแต่ทว่าวังวนยังคงดูดพลังวิญญาณของเขาออกไป หนานกงหวานตอบด้วยความเจ็บปวดเจ้าช่วยหยุดดูดพลังวิญญาณของข้าก่อนได้ไหม หยานเซาเซอร์พ่นลมอย่างเย็นชาได้กล่าวว่าตราบใดที่แกนวิญญาณของราชทินานามพรหมยุทธ์ไม่ถูกทำลายการฟื้นฟูพลังวิญญาณของเขาสามารถกลับคืนมาได้เราสามารถปล่อยให้เป็นแบบนี้มันจะทำให้เจ้าตื่นตัวเช่นกันข้าจะถามเจ้าตอนนี้ตอบข้าให้เร็วที่สุดหากเจ้าลังเลข้าจะทำลายแกนวิญญาณของเจ้าเจ้ามีโอกาสเพียงครั้งเดียวอย่าทดสอบความมุ่งมั่นของข้า ตกลงถามข้ามาสิหนานกงหวันรู้ว่าเขาถึงวาระแล้วต่อหน้าอัครพรหมยุทธ์ไม่มีทางที่เขาจะหนีไปได้ สำนักงานใหญ่ของโบสถ์พระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ที่ไหน หยานเซาเซอร์ถาม หลังจากได้ยินคำถามของเขาหนานกงหวานก็ตกตะลึง จากนั้นก็หัวเราะอย่างขมขื่นพูดขึ้นว่า ข้าไม่สามารถบอกเจ้าได้ ก่อนที่ข้าจะเข้าไปในโบสถ์พระวิญญาณบริสุทธิ์ และทุกคนที่เข้ามาในสำนักงานใหญ่ได้ ก็มีข้อห้ามในเรื่องนี้ เมื่อเราเปิดเผยสิ่งใด ข้อจำกัดจะถูกเรียกใช้ คงไม่อยากให้ข้าแตกสลายใช่ไหม หยานเซาเซอร์กลัวในใจ ถ้าไม่ใช่เพราะประสบการณ์ก่อนหน้านี้ของหัวอยู่เฮา เขาจะมีข้อสงสัยแต่ทว่าคราวนี้ เขามั่นใจแม้ว่าจะเป็นเช่นนั้น เขาก็ยังเข้มงวดมาก เจ้าเป็นราชทินานามพรหมยุทธ์ ใครสามารถวางข้อจำกัดเหล่านั้นกับเจ้าได้ ขณะที่เขาพูด เขาก็เพิ่มพลังดูดวิญญาณของหนานกงหวานขึ้นทันที หนานกงหวานรีบพูดขึ้นว่าข้าพูดอะไรไม่ได้จริงๆ ผู้นำสูงสุดของเราเป็นผู้กำหนดข้อจำกัดให้กับเราเป็นการส่วนตัว นอกเหนือจากเธอเจ้าสำนักรองเจ้าสำนักและหัวหน้าหอ ทุกคนในสำนักต่างก็มีข้อจำกัด เมื่อเราพูดถึงที่ตั้งสำนักงานใหญ่ของเรา เราจะระเบิดและตายทันที หยานเซาเซอร์ขมวดคิ้ว นี่หมายความว่าโบสถ์พระวิญญาณบริสุทธิ์จะสามารถปลิดชีพเจ้าได้ทุกเมื่อ ถ้าเจ้าทรยศพวกเขาใช่ไหม หนานกงหวันกล่าวว่า นั่นจะไม่เกิดขึ้น นั่นมันไม่ง่ายเลยที่จะวางข้อจำกัดให้ใครสักคนมาควบคุมพวกเขา คำสาปของผู้นำสูงสุดสามารถกระตุ้นได้ด้วยวิธีที่เฉพาะเจาะจงเท่านั้น เฉพาะเมื่อข้าสนุกกับความคิดที่จะเปิดเผยสถานที่ เฉพาะในหัวของข้า นอกเหนือจากนั้นจะไม่มีผลอื่นใดอีก เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ